Forex ไม่ใช่การพนัน มันคือศิลปะของการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องเซียนทองเทรดเดอร์นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนยก็จะมา backtest กราฟให้ดูนะคะ แต่วันนี้จะเป็น time frame เอ่อ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ backtest หนึ่งเดือนเหมือนเคยนะคะ เริ่มต้นเดือนนะคะ ที่สิบ สาม โอเค หนึ่งมีนาประมาณนี้นะคะ อ้าว กราฟหาย สองพันเก้า โอเค นี่นะคะ โอเค แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ โอเค เริ่มต้นของวันนะคะ เราก็มาติดที่ออเดอร์นี้นะคะ ก็คือเป็นการเข้าโซนที่สองนะคะ เราก็มาวัดกันเลย โอเค ดูนะคะว่ามันขึ้นไปกี่จุดนะคะ เดี๋ยวเราก็เร่งสปีดนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะว่ามันขึ้นมากี่จุด อันนี้ก็คือ ที พี สอง นะคะ ที พี สอง อยู่ที่ประมาณ พัน จุดนะคะ แต่ตัวนี้มันก็ เช่นเคยนะคะ ก็กินกำไรคำโตนะคะ ประมาณ สองพันสามร้อย จุดนะคะ โอเค รอสัญญาณใหม่นะคะ เดี๋ยว นี้ขอเร่งสปีดอีกนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนวันที่แล้วนะคะ โอเค แล้วก็มาดูกันว่า เราจะโดน เอส แอล ไหมไม้นี้ โอเคค่ะ แน่นอนค่ะ ก็คือโดน เอส แอล ไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องยอมนะคะ อ่า เปลี่ยน time frame ใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนวันที่ใหม่แล้ว ดูว่า โอเค เกี่ยวออเดอร์อีกรอบนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะโดน เอส แอล อีกไหม ก็น่าจะโดน เอส แอล นะคะ โอเค ไม้นี้เราก็โดน เอส แอล ไปที่ แปดร้อย จุดเหมือนเคยนะคะ เอามาลุ้นกันอีกนะคะ เห็นไหมมันไปกิน เอส แอล แล้วมันก็ขึ้นมาต่อนะคะ อันนี้เราจะเข้ารอบที่สอง เราจะเข้าเบาๆนะคะ นี่ DZV ของเรา โอเค ที พี สอง เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่ามันกี่จุดนะคะ ก็ลงมาประมาณ พันกว่าจุดนะคะ โอเค เราออเดอร์ถัดไปเลยค่ะ นี่เกี่ยวออเดอร์ให้เราอีกแล้วนะคะ เป็นฝั่ง buy แล้วก็เข้าตรงนี้ เหมือนเคยนะคะ เอส แอล แปดร้อย จุด โอเค อันนี้เห็นแบบกับตาเลย ก็คือ ที พี หนึ่ง เอ้ย ที พี สอง ไปที่เรียบร้อยนะคะ เรามาวัดกันว่ามันกี่จุดนะคะ นี่ก็คือประมาณ สองพัน จุดนะคะ เวลากำไรเราก็จะกำไรคำโตนะคะ เราอาจจะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กันหน้าทุนเวลากราฟที่มันวิ่งนะคะ ถ้าเราอยากถือยาว เราก็เลือกเล่นในแบบที่เราชอบนะคะ โอเค อันนี้ก็เกี่ยวสัญญาณของเราอีกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ดูกันว่าเรา นี่ อันนี้ก็ ที พี หนึ่งพัน จุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาวัดให้ดูนะคะว่ามันขึ้นไปกี่จุดนะคะ อันนี้ก็เกือบ สองพัน จุดเลยนะคะ โอเค เปลี่ยนแท่งอีกรอบแล้วนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนแท่ง เปลี่ยนโซน เปลี่ยนโซนของวันใหม่นะคะ เวลาไม่มีออเดอร์เราก็นั่งทับมือไว้นะคะ เราอย่าเพิ่งออกออเดอร์ เรารอหาจังหวะสวยๆก่อน เราอย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะคะ นี่ ก็เกี่ยวออเดอร์ให้เราแล้วนะคะ อ่า อย่างที่ดูตาเปล่านะคะ ก็ถึง ที พี หนึ่ง นะคะ ก็คือ ที พี หนึ่ง อยู่ที่ ห้าร้อย จุดนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตัวที่เนยชอบเรียกเกือบหลับแต่กลับมาได้นี่มัน มันชอบขึ้นไป ที พี สอง ให้เรานะคะ โอเค ถ้าอันนี้ใครที่รันก็ถึง ที พี สอง นะคะ พันจุดนะคะ อ้าว ตัวนี้เนยไม่ได้ปรับหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็ถ้าใครรันยาวก็ดูซิ กี่จุดเนี่ย ก็ประมาณเกือบ สองพัน จุดนะคะ โอเค อันนี้ก็ไปเกี่ยวออเดอร์ฝั่ง sell มานะคะ แล้วก็เข้าออเดอร์เลย นี่ เรียบร้อยค่ะ โดน เอส แอล เป็นที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรค่ะ เราแก้ใหม่ได้ มันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างล่ะ โอเค เปลี่ยนวันที่แล้วนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนโซนให้เราแล้ว ขาดทุนเราต้องยอมนะคะ เราอย่าฝืน เราไม่ควรฝืนตลาดนะ เราต้องรู้จักยอมแพ้ เหมือนเล่นกีฬาเลย รู้แพ้รู้ชนะ โอเค อันนี้เกี่ยวออเดอร์ที่เรียบร้อยนะคะ นี่ อันนี้ ที พี หนึ่ง นะคะ ที พี หนึ่ง ถือว่าได้อยู่นะคะ เพราะที่ ที พี หนึ่ง เราถึง ห้าร้อย จุดนะคะ รอโซนถัดไปนะคะ โอเค เกี่ยวออเดอร์ให้เราแล้ว แต่ตัวนี้น่าจะ อันนี้น่าจะโดน เอส แอล นะคะ นี่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรา เราเอาโซนสองกันก็ได้ แต่ไม่รู้นะว่าโซนสองยังจะโดน เอส แอล อยู่ไหม นี่ ไม่น่ารอดนะนี่ โอเค โซนสองเราก็โดน เอส แอล เหมือนเคยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามันเลือดนักสู้ โอเค เปลี่ยนวันแล้วนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนโซนให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราต้องใจเย็นๆในการออกออเดอร์นะคะ โอเค สำหรับอันนี้ก็เป็น time frame สามสิบ นาทีนะคะ ของตัว DZV นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนยอาจจะมาทำ time frame สิบห้า นาทีให้ดูกันนะคะ สำหรับใครที่เอ่ออยากคุยเรื่องเทรดนะคะ ก็สามารถเอ่อคลิกลิงก์ใต้คลิปเนยได้นะคะ มาสามารถพูดคุยกันได้ หรือใครอยากเข้าด้อมนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์เหมือน เอ่อ เหมือนกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนยด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ในคลิปนะคะว่า DZV นะคะ เนยจะมาทำคลิป Time Frame สิบห้า นาทีให้ทุกคนนะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ